หนังสือเสียง แม่สอนไว้ รวบรวมคำสอนของแม่ โดย พุทธทาสภิกขุ วันแม่คืออะไร วันแม่คราวหนึ่ง ณ ลานหินโค้งวัดทานน้ำไหล สวนโมกขพลาราม อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านพุทธทาสได้รับอาราธนาขึ้นแสดงธรรมเกี่ยวกับพระคุณของแม่ ในวาระพิเศษนี้ตอนหนึ่งของธรรมบรรยาย ท่านอาจารย์ได้ตั้งปุจฉาและวิสัชนาถึงความหมายของคำว่าแม่ แก่ศิษย์และสาธุชนทั้งหลายดังนี้ ถ้าถามนักวิทยาศาสตร์ที่มันเป็นนักวัตถุนิยมว่าแม่คืออะไร มันก็ว่าธรรมดาธรรมชาติไม่มีความหมายอะไร นอกไปจากธรรมดามีชีวิตขึ้นมาถึงเวลาก็สืบพันธุ์ คือมันอย่างนี้เท่านั้น คราวนี้สมมุติว่าไปถามพระอรหันต์ว่าแม่คืออะไร พระอรหันต์จะตอบว่าอย่างไร พระอรหันต์คงจะตอบว่าแม่คือผู้สร้างมนุษย์ ให้มาเป็นพระอรหันต์เหมือนฉัน ไปถามคนเคร่งคัมภีร์ก็ตอบอย่าง นักวิทยาศาสตร์ก็ตอบอย่าง ถามพระอรหันต์ก็ตอบอย่าง เอาธรรมชาติที่สุดมาพิจารณากันดูบ้างถามอะไรดี ถามลูกไก่ตัวเล็กๆว่าแม่คืออะไร มันก็จะตอบว่าแม่คือผู้มุงหลังคาให้ฉันครอบฉันไว้ตลอดเวลา นี่คือแม่ ลูกไก่มันรู้เท่านั้น จะทำอย่างไรเล่า แม่คือผู้มุงหลังคาคุ้มครองฉันอยู่ตลอดเวลา ถามลูกหมา ลูกหมาแม่คืออะไร แม่คือผู้คุ้มครองไม่ให้ใครมาทำร้ายรังแกฉัน มาแม่ก็เห่า ถ้ามาจับตัวฉันแม่ก็กัด คุ้มครองฉันอย่างนี้มาทำร้ายฉันไม่ได้ แม่จะต่อสู้ นี่ ถามลูกหมา ทีนี้ถามอาตมาแม่คืออะไร อาตมาบอกว่าแม่คือผู้ที่ถ่ายทอดนิสัยให้มากยิ่งกว่าพ่อ และดูแม่นี่จะรักลูกยิ่งกว่าพ่อ แม่คืออย่างนี้อย่างนี้ ถ้าไม่มีแม่สวนโมกไม่มี ขอบอกอย่างนี้ แม่ของอาตมาเป็นอย่างนี้ แม่คืออะไร ถ้าถามอาตมา แม่ให้ทั้งชีวิตและวิญญาณ อาตมาขอเอาตัวเองเป็นตัวอย่างโดยไม่ละอาย เพื่อให้ท่านทั้งหลายรู้ว่าอาตมานี้มีความรู้ความสามารถหรืออะไรเท่าที่มีอยู่ในเวลานี้ สิ่งเหล่านี้ได้มาจากไหนขอบอกว่าได้มาจากแม่มากที่สุดเลย พูดอย่างนี้คล้ายกับเนรคุณครูบาอาจารย์เหล่าอื่น ไม่ได้เนรคุณหรอก จากครูบาอาจารย์เหล่าอื่นก็มี แต่ที่ได้รับมากและเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นชีวิตเป็นดวงจิตเป็นวิญญาณอยู่ในปัจจุบันนี้ได้รับจากแม่ยิ่งกว่าพ่อ จะเล่าให้ฟังเพราะว่าเวลาเราอยู่ใกล้ชิดแม่ยิ่งกว่าพ่อเกี่ยวข้องกับแม่ตลอดเวลา ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับพ่อโดยตรงพ่ออยู่วงนอกโลดเต้นอยู่วงนอก แม่นี้ใกล้ชิดสนิทสนมแนบเนื้อแนบอยู่กับอกตลอดเวลา มันจึงมีส่วนที่ว่าจะสร้างอะไรทุกอย่างขึ้นในดวงจิตในวิญญาณของลูก แล้วก็ทำอะไรให้ทุกอย่างมารดาของอาตมาไม่มีลูกหญิงหัวปีลูกหญิงไปอยู่ตอนท้ายหมด ลูกชายคนหัวปีลูกชายจึงได้รับการสั่งสอนอย่างที่เขาสั่งสอนกับลูกหญิง ลูกชายต้องช่วยแม่ทำครัวเหมือนอย่างลูกหญิงจะต้องช่วย ฉะนั้นจึงได้รับการถ่ายทอดอะไรมามากเหลือเกินจากมารดาแม่สอนไว้ให้ประหยัด เช่นเรื่องประหยัดใช้น้ำอย่างประหยัดใช้ฟืนอย่างประหยัดใช้อะไรอย่างประหยัด ได้รับการอบรมมาจากพ่อแม่นิสัยนี้มันไม่มีไม่หายไป ก็เป็นเหตุให้หลายคนในสมัยนี้เห็นว่าไอ้หมอนี่ขี้เหนียวแทนที่จะว่าประหยัดมันว่าอาตมาเป็นคนขี้เหนียว นิสัยประหยัดแม่มักจะพูดว่าถ้าไม่รู้จักใช้ฟืน ก็จะเป็นทาสฟืนไม่รู้จักใช้น้ำ ก็จะเป็นทาสน้ำ คือต้องหามามากเกินไปรวมกระทั่งว่าถ้าไม่รู้จักใช้เงินก็ต้องเป็นทาสเงิน ต้องหาเงินมากเกินความจำเป็น ไม่รู้จักใช้อะไรก็จะเป็นทาสของสิ่งนั้น พอเรามาปฏิบัติกันอย่างนี้อยู่เดี๋ยวนี้บางคนเห็นเขาว่าไอ้นี่ขี้เหนียวขี้ตืด มันมีปฏิกิริยาตรงกันข้ามเสียอย่างนี้ทำอะไรต้องพอดี ทำอะไรต้องพอดีแม้แต่ขูดมะพร้าวต้องใช้แรงที่พอดี ขูดมะพร้าวที่ขูดออกมาจึงจะเป็นมะพร้าวที่สำเร็จประโยชน์ เด็กชายธรรมทาส ขูดมะพร้าวเป็นที่พอใจของแม่กว่าเด็กชายพุทธทาส เด็กชายพุทธทาสขูดออกหยาบๆขูดเต็มแรงก็ออกมาหยาบ แล้วแม่ก็บอกว่ามันปั้นมือไม่สบาย และน้ำกะทิก็ไม่ออก มันอยู่ในชิ้นมะพร้าวที่ใหญ่มันไม่ออกได้น้ำกะทิน้อยไป เด็กชายธรรมทาสเขาขูดละเอียดนิ่มปั้นก็นิ่มแล้วน้ำกะทิก็ออกมาหมดอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เรียกว่าทำอะไร อย่าสักว่ามีแรงแล้วทำเต็มแรงนี้จะถูกเสมอไป มันต้องพอดี เช่น ขูดมะพร้าวก็ขูดพอดี ละเอียดที่สุดน้ำกะทิไม่เหลือในกาบมะพร้าวแต่ลองขูดเต็มแรงสิมันออกมาชิ้นใหญ่ๆหนาๆในนั้นมีน้ำกะทิเหลืออยู่ไม่ออกมาบางทีต้องใช้ให้เอาไปตำอีกทีหนึ่งสมน้ำหน้าที่ทำอย่างนั้น เอาไปตำให้ละเอียดอีกทีหนึ่งจึงจะคั้นกะทิออกหมด นี่แม่สอนอย่างไร แม่สอนว่าขูดมะพร้าวต้องขูดชนิดที่มีเหตุผลขูดตามเรี่ยวตามแรงมันไม่ได้ เป็นสิ่งที่เหลือจะกล่าวว่าแม่ถ่ายทอดอะไรให้บ้างเรื่องการประหยัดเป็นที่หนึ่งประหยัดไปเกือบทุกอย่าง ระหว่างที่เอาหม้อข้าวไปเช็ดน้ำไฟมันอยู่เปล่าๆไฟอยู่เปล่าๆนี่ถือว่าเสียหาย ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องอุ่นแกงอะไรอย่างหนึ่ง พอดีกว่าหม้อข้าวเสด็จมาวางพอดีไม่เสียถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ว่าโง่แล้วถูกดุว่าไม่ประหยัด ไม่ทำให้ดีที่สุดอย่างนี้ นิสัยนี้จึงติดตามมาในการที่จะใช้อะไรติดต่อเป็นประโยชน์กันไม่ขาดตอน เป็นนิสัยหลายสิบปีมาแล้วที่แม่ใส่มาให้และยังอยู่จนเดี๋ยวนี้คิดดูมาหลายสิบปีความคิด และการกระทำชนิดนี้ได้รับการถ่ายทอดมาหลายสิบปีแล้วอยู่มาจนทุกวันนี้มันถ่ายทอดมาไกลถึงเพียงนี้ขอให้คิดดู แม่ให้ละเอียดรอบคอบ นิสัยรอบคอบละเอียดละออนี้อาตมาได้มาจากแม่จนเหลือที่จะกล่าวขอยกตัวอย่าง แม่กำชับว่าพาน้องไปโรงเรียนหรือเป็นเพื่อนน้องไปโรงเรียนให้เดินเฉียงด้านซ้ายทางด้านหลังแห่งเดียวเท่านั้นอย่างเดียวเท่านั้น มันมีมุมแปดมุมแปดฉาก ตรงหน้าซ้ายขวาและระหว่างช่องช่องนั้นเป็นแปดแฉก แฉกที่จะเดินมีแฉกเดียวคือซ้ายมือเฉียงไปทางข้างหลัง ที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าแสงสว่างอ่านหนังสือดีที่สุดต้องมาทางหูซ้ายคือมุมนี้แหละ อีกเจ็ดมุมใช้ไม่ได้ ถ้าเดินตามหลังน้องก็ไม่เห็นข้างหน้าน้อง จะเดินข้างซ้ายก็ช่วยไม่ถนัดข้างขวาก็ไม่ถนัดถ้าเดินข้างหน้าก็ช่วยไม่ได้ถ้าเดินเฉียงไปทางขวามืออย่างนี้มันไกล มือซ้ายช่วยไม่ถนัด ถ้าเดินตรงด้านที่แม่บอกมือขวามันช่วยได้ถนัด ให้พร้อมอยู่เสมอที่จะเห็นทันทีเห็นทั่วถึงและมือขวาช่วยถนัด แม่ของเราไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์แต่รู้ว่าเดินตรงนี้จุดนี้ดีที่สุดถูกต้องที่สุดและกำชับ แล้วก็เห็นคนโง่ๆไม่ทำอย่างนี้ ขอให้คิดดูจะเดินตามคนป่วยเดินคุ้มครองคนป่วยก็เหมือนกัน เหมือนกับคุ้มครองน้องไปโรงเรียนจุดสำคัญที่สุดมีอยู่จุดเดียวในแปดจุดรอบตัว ใครมีหน้าที่อย่างนี้ก็ขอให้คิดนึกกันไว้ คงจะฉลาดขึ้นกว่าก่อน แม่สอนให้ช่วยตัวเองอบรมนิสัยช่วยตัวเองนี่มากที่สุดแม่ไม่ให้อะไรง่ายๆแม่ว่าแม่ไม่มีหน้าที่จะซื้อรถจักรยานให้ต้องทำเอาเอง ต้องเย็บผ้าด้วยจักรเย็บผ้าแล้วคิดค่าแรงไว้ให้ หลายเดือนเข้าก็พอที่จะซื้อรถจักรยานได้ แม่สอนให้ประหยัด เมื่อเป็นลูกเด็กๆใช้เงินก็ประหยัดเมื่อเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมอาหารกลางวันมื้อหนึ่งแม่ให้สตางค์เดียว สตางค์เดียวคิดดูไปร้านขนมจีนซื้อขนมจีนหนึ่งสตางค์แล้วก็เก็บผักบุ้งในคูมากำมือใหญ่ มาบิดใส่ลงไปกินกับขนมจีน หนึ่งสตางค์ก็อยู่ได้อยู่ได้จนเรียนหนังสือชั้นประถม นี่อาตมาสร้างตัวเองมาโดยการอบรมของแม่โดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับพ่อในลักษณะอย่างนี้ มีอาหารกลางวันหนึ่งสตางค์อยู่ทุกๆวันถ้าวันไหนที่บ้านมีอะไรแล้วให้ก็ไม่ต้อง ถ้าไม่มีก็หนึ่งสตางค์เป็นอย่างมาก แม่โดยเฉพาะได้สร้างนิสัย เข้มแข็งอดทนให้อย่างไร แล้วก็ไม่ตาย อยู่มาจนเดี๋ยวนี้ ก็อยากให้ทุกคนมีหลักเกณฑ์อย่างนี้ อยู่ได้อย่างถูกต้องที่สุด และได้ผลดีที่สุด แล้วก็ไม่ตาย แล้วก็ไม่แพง นี่พอแล้วกระมัง ที่จะเล่าว่าแม่เป็นบูรพาจารย์อย่างไร แม่เป็นครูคนแรกให้อาตมาอย่างไร ออมสินไหนเบิกเงินได้โดยไม่ต้องฝาก วันแม่อีกคราวหนึ่ง ณ ลานหินโค้ง วัดทานน้ำไหล สวนโมกขพลาราม พระคุณเจ้าท่านพุทธทาสภิกขุ ปรารภธรรมแก่ศิษย์และสาธุชนว่าด้วยพระคุณของบิดามารดา ซึ่งคนส่วนมากไม่นำพาละเลย มองข้ามความสำคัญนี้ไป ไม่สนใจชี้แจงน้อมนำชักจูงให้ลูกรู้จักบุญคุณของพ่อแม่เสียตั้งแต่เยาว์วัย เช่น ตั้งคำถามแก่ลูกว่าลูกเกิดมาจากไหน เกิดมาจากโพรงไม้หรือเกิดเองได้ ใครรักเรามากที่สุด ใครรักเราจนตายแทนเราได้ เสื้อมาจากไหน กางเกงมาจากไหน ออมสินไหนเบิกเงินได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องฝาก ไม่ต้องฝากแต่เบิกเงินได้เรื่อย นั่นคือออมสินไหน เหล่านี้จะต้องให้ลูกรู้เสียตั้งแต่ยังเยาว์ พ่อแม่ต้องสนใจ ครูบาอาจารย์ต้องสนใจ ก่อนที่จะขี่เครื่องบินไปเรียนภาษาเมืองนอก บทแรกที่สุดสำหรับเด็กก็คือควรให้รู้ว่าพ่อแม่มีบุญคุณกับเขาขนาดไหน เพียงไร เพื่อเป็นรกรากฝังจิตใจเป็นมนุษย์ที่ดีรู้จักบุญคุณของพ่อแม่เป็นอันดับแรก การยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องของการเสียเกียรติ ใครๆก็รักคนที่ยอมแพ้เพื่อให้เรื่องระงับ แม่สร้างนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนแม่สอนว่าการยอมแพ้นั้นไม่ถือว่าเป็นการเสียเกียรติ เพราะให้เรื่องมาระงับไปโดยไม่ได้เสียหายอะไรเนื่องจากการยอมแพ้มันเป็นการปลอดภัย และใครๆก็รักคนที่ยอมแพ้ เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องขึ้น แม่สอนให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แม่สอนว่าให้ลูกแมวได้กินข้าวก่อน แล้วคนจึงกิน สัตว์เดรัจฉานเป็นเพื่อนของเรา คนขอทานเป็นเพื่อนของเรา คนไร้ญาติขาดมิตรมาตายอยู่ตามท่าน้ำเราต้องเอื้อเฟื้อ ถ้าเรากินเองมันก็ถ่ายทอดออกหมด ถ้าเราให้เพื่อนกินมันอยู่ในหัวใจของเขายาวนาน แม่สอนให้รักน้องรักเพื่อน แม่สอนว่าน้องเอาเปรียบพี่ได้ แต่พี่เอาเปรียบน้องไม่ได้ น้องโกงพี่ได้ แต่พี่โกงน้องไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น แม่สอนให้ดูว่าไก่ไม่มีเห็บ เพราะมันช่วยจิกให้กันและกัน ลูกไก่เล็กๆยังช่วยจิกเห็บให้ลูกไก่ตัวใหญ่ เห็บที่มันอยู่ตามหน้าตามหนอน มันจิกเองไม่ได้ แต่ไก่ก็ไม่มีเห็บ เพราะมันปฏิบัติหน้าที่ของกันและกัน แม้แต่ว่าลิง มันก็หาเหาให้แก่กันและกัน สุนัขมันก็ยังกัดหมัดให้แก่กันและกัน ตรงที่มันกัดเองไม่ได้ แม่อบรมนิสัยกตัญญูรู้คุณให้เด็กเล็กๆช่วยทำงานให้แม่บ้าง ทำอะไรไม่ได้มาก ก็เพียงแต่ช่วยตำน้ำพริกแกงให้ก็ยังดี เหยียบขาให้แม่หายเมื่อย เอาใจใส่เมื่อแม่เจ็บไข้ นี่ปฏิบัติกันมาจนเป็นนิสัย เคารพคนแก่คนเฒ่า พระเจ้าพระสงฆ์ประนมมืออยู่ตลอดเวลา แม่สอนคาถากันขโมย แม่ปลูกฝังให้รักการทำงานใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ปลูกพริกมะเขือตะไคร้มะลิราตีสับปะรดกล้วย ก็ยังสอนให้ปลูกและยังสอนคาถากันขโมยให้ด้วยว่า ถ้านกกินเป็นบุญคนกินเป็นทาน ถ้านกกินให้ถือว่าเราเอาบุญ ถ้าคนขโมยเอาไปก็ถือว่าให้ทาน เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้วมันจะไม่ถูกขโมยเลยตลอดชีวิต มันกลายเป็นให้ทานไปเสียทุกที ถ้าสัตว์มากินก็เอาบุญไม่ต้องฆ่าทำร้ายสัตว์ แม่ห้ามเล่นการพนันชนไก่กัดปลา แม่อบรมนิสัยห้ามเล่นการพนันแม้แต่หมากรุกก็ไม่ได้ ห้ามดนตรีเราชอบต้องแอบเล่น เรื่องชนไก่กัดปลานั้นไม่ต้องพูดถึง เรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่เกียรติเอแม่ไม่ต้องห้าม พ่อและอาก็ไม่เคยแตะต้องสิ่งเหล่านี้ เมื่อเด็กๆเคยเห็นคนสูบกัญชายาแดงด้วยบ้องไม้ไผ่เสียงโครกโครกนั้น รู้สึกว่าเขาเป็นวีรบุรุษ แต่เราไม่กล้าลอง ทั้งหมดนี้ได้รับจากแม่ ซึ่งคอยจ้ำจี้จ้ำไชว่ากล่าว อยู่เสมอ นี่ดูเถิดว่าแม่มีส่วนสร้างอุปนิสัยสร้างดวงใจพร้อมๆกับพ่อ ช่วยสร้างชีวิตโดยส่วนรวมหรือส่วนใหญ่ แม่อยู่ในวงใน พ่ออยู่วงนอก แม่คือผู้สร้างโลก แม่คือผู้สร้างโลก คนในโลกจะดีหรือเลวก็เพราะแม่ การทำให้พ่อแม่น้ำตาตกเป็นบาป ปัญหาในบ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้คือปัญหาเด็กไม่เคารพไม่รักไม่เชื่อฟังพ่อแม่ พากันเป็นอันธพาลกันมากขึ้น เพราะเขาไม่รู้ว่าการทำให้พ่อแม่ร้อนใจน้ำตาตกเป็นความเลวร้ายอย่างใหญ่หลวง เขาจึงยังกระทำกันอยู่ ดังนั้นเราจึงจะต้องสอนให้เขารู้ว่าแม่นั้นคืออะไร อะไรเป็นสิ่งที่ทุกคนควรรู้และรู้โดยขั้นปรมัตถ์ลึกซึ้งว่า แม่เป็นผู้สร้างโลก โลกจะดีหรือเลว ก็เพราะคน เราจึงกล่าวว่าแม่เป็นผู้สร้างโลก แม่สร้างโลกราวกับว่าเป็นพระเจ้า เด็กๆจะต้องรู้จักอดทน เสียสละเพื่อพ่อแม่ ให้สมกับความเจ็บปวดที่แม่ได้รับเมื่อคลอดเรามา ให้เด็กๆเขารู้จักมีอะไรเพื่อจะทำหน้าที่ถูกต้องเป็นผาสุก ไม่ใช่เพื่อยึดมั่นถือมั่น ลูกควรจะรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร จะปฏิเสธความเกิดมานี่ไม่ได้ เพราะมันเกิดมาแล้ว มันมีแต่ว่าต่อไปต้องทำอะไร อาตมามีความเสียใจอยู่อย่างหนึ่ง เสียใจอยู่อย่างยิ่งว่าสมัยเมื่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ อาตมาก็ไม่มีความรู้อะไรแม้จะบวชแล้วก็มีความรู้ธรรมะโง่ๆเง่าๆงูงูปลาปลาอย่างนั้นแหละ ถ้ามีความรู้อย่างเดี๋ยวนี้ก็จะช่วยแม่ได้มาก ให้พอใจรู้ธรรมะอย่างยิ่ง แต่แม่ชิงตายไปเสียก่อน ก่อนที่อาตมาจะมีความรู้พอจะสอนธรรมะลึกๆให้แม่ได้ นี่เป็นเรื่องที่นึกแล้วก็ว้าเหวอยู่ไม่หาย จงตอบแทนพระคุณพ่อแม่ตั้งแต่เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ การได้ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่นั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าใครมีโอกาสได้ตอบแทนเพียงพอ ถูกต้องเสียตั้งแต่แม่ยังไม่ตายนี่วิเศษ อาตมายังคงคาราคาซัง ไม่ได้ให้ความรู้สูงสุดที่พอใจแก่แม่ เพราะว่าแม่ชิงตายเสียก่อน ไม่ได้ความรู้สูงสุดที่พอใจให้แก่แม่ แต่แม่ก็สนใจธรรมะเหลือประมาณ แม้แรกบวชแรกเรียนนักธรรมอย่างโง่ๆ ก็อุตส่าห์เขียนส่งไปให้แม่ หรือพูดให้แม่ฟังอยู่เสมอ เขียนใส่สมุดเล็กๆส่งไปให้แม่เสมอ แต่เป็นความรู้ธรรมะ เด็กๆทั้งนั้น เดี๋ยวนี้รู้ธรรมะชั้นผู้ใหญ่ แต่แม่ตายเสียแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร ลูกมนุษย์เท่านั้นที่จะมีโอกาสตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ทีนี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องความกตัญญู ความกตัญญูอยู่ที่ไหน การจะตอบแทนพระคุณของพ่อแม่นั้นจะทำกันอย่างไร ลูกสัตว์เดรัจฉานไม่มีโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ นี่ใครๆก็เห็น เพราะว่าพอโตแล้วก็แยกกันไม่ได้มีโอกาสตอบแทนคุณพ่อแม่ ลูกคนลูกมนุษย์เท่านั้นที่จะมีโอกาสตอบแทนคุณพ่อแม่ แต่แล้วก็บกพร่องเสียโดยมาก ไม่ทำเสียก็มีเลวร้ายถึงที่สุด จนฆ่าพ่อไม่ฆ่าแม่ก็เคยมี ทั้งที่ลูกคนมีโอกาสตอบแทนคุณพ่อแม่ อย่าทำให้พ่อแม่น้ำตาตก ลูกหมาไม่มีโอกาสตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่ลูกหมาไม่เคยทำให้พ่อแม่น้ำตาตก ลูกคนที่มีโอกาสตอบแทนคุณพ่อแม่กลับทำให้พ่อแม่น้ำตาตกมากกว่าลูกหมาซึ่งไม่เคยทำ คิดดูให้ดีๆ ใครเคยทำให้พ่อแม่น้ำตาตกจะต้องนึกถึงเรื่องนี้แล้ว ลูกหมาไม่เคยกัดแม่ แต่ลูกคนเคยกัดแม่ เคยทำให้แม่น้ำตาตก เรื่องน้ำตาตกนี้มีสิ่งที่จะต้องนึกกันมากๆทีเดียว คนโบราณพูดว่าลูกคนไหนทำให้พ่อแม่น้ำตาตก ลูกจะต้องไปตกนรกขั้นอเวจี มันจะกลัวหรือไม่กลัวก็ไม่รู้ แล้วกลับมาอยู่ฝ่ายแม่พระคุณของแม่แม่ไม่กล้าปล่อยให้น้ำตาตก แม่ลูกจะทำแก่แม่อย่างเจ็บปวด รวดร้าว อย่างไรก็ตาม แม่ไม่กล้าปล่อยให้น้ำตาตก เพราะกลัวลูกจะไปตกนรกอเวจี ดูพระคุณของแม่สิ แม่ไม่กล้าปล่อยให้น้ำตาตกออกมา กลัวลูกจะไปตกนรกอเวจี แม่รักลูกเท่าไหร่ ขอให้สนใจกันไว้บ้างเถิดว่าทำให้แม่น้ำตาตกนั้นลูกไปตกนรกอเวจีแต่มีข้อยกเว้นว่าต้องทำให้แม่น้ำตาตกเพราะเห็นแก่กิเลสเห็นแก่ตัวของมัน ขอให้เยาวชนทั้งหลายวัยรุ่นวัยสาวทั้งหลายนึกถึงข้อนี้กันให้มาก ขออย่าได้ทำให้พ่อแม่น้ำตาตกเลยการเล่าเรียนของคุณก็ดีการงานของคุณก็ดีอะไรก็ดีอย่าให้พ่อแม่จะต้องน้ำตาตกเลย จะหาพ่อแม่ที่ดีจนกว่ากลั้นน้ำตาตนเองนั้นมันจะหาไม่ได้ ถ้าน้ำตาพ่อแม่มันตกไปคุณจะต้องตกอเวจี อย่าให้พ่อแม่ต้องน้ำตาตกด้วยประการใดๆถ้าบุตรทุกคนในโลกปัจจุบันนี้เป็นบุตรที่ดีของบิดามารดาโลกก็จะมีแต่สันติภาพ สันติสุขเหลือประมาณเดี๋ยวนี้มันมีบุตรเป็นอันมากที่สุดเป็นบุตรที่เลวของบิดามารดา ทำสิ่งที่เสื่อมเสียชื่อเสียงของวงตระกูลเป็นคนเลวไม่เคารพเกียรติของบิดามารดาไม่สงวนรักษาเป็นอันธพาล ถ้านึกถึงคุณของบิดามารดาแล้วมันเป็นอันธพาลไม่ได้หรอก เป็นอันธพาลไม่ได้ถ้าทุกคนเป็นบุตรที่ดีของบิดามารดาแล้วไม่มีอันธพาลในบ้านในเมือง ในโลกนี้ วัยรุ่นวัยสาวทั้งหลายนึกถึงข้อนี้แล้ว ก็จะไม่ทำอะไรที่เป็นการเสียหายไม่มีเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นทุกฝ่ายแล้วจะมีจิตใจกว้างเพราะกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นทุน แล้วก็จะกตัญญูต่อคนอื่นออกไป เพื่อนฝูงมิตรสหายเจ้านายอะไรต่ออะไรกตัญญูไปถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตจิตใจถนนหนทาง ห้วยหนองคลองบึง ไม่มีจิตใจก็กตัญญูต่อมันใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ช่วยกันรักษาช่วยกันสร้างสรรค์จะเป็นคนกตัญญูที่กว้างขวางขนาดนี้ถ้าว่าเรามีความกตัญญูต่อจุดตั้งต้นสุดคือบิดามารดาแล้วก็จะมีความกตัญญูแผ่กว้างออกไปเป็นกตัญญูที่ไม่มีขอบเขตเป็นแน่นอน หนังสือเสียงนี้แบ่งปันเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามนำไปจำหน่ายแต่สามารถนำไปเผยแพร่แบ่งปันธรรมะแก่ผู้อื่นได้ ขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านครับ